ไปต่อกันที่วัดพระธรรมกายเบเนลักซ์นะครับ ประเทศเบลเยียม ได้ถวายการต้อนรับแด่คณะสงฆ์ ยี่สิบแปด วัดที่เดินทางมาประชุม ในนามคณะกรรมการบริหารภาคพื้นยุโรป พร้อมทั้งจัดพิธีมุทิตาสการะอายุวัฒนมงคล แด่พระครูภาวนาพุทธิธรรม และพิธีมุทิตาสการะพระมหาเถระและพระเถระครับ ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบห้า กันยายนที่ผ่านมา วัดพระธรรมกายเบเนลักซ์ ประเทศเบลเยียม ได้ถวายการต้อนรับคณะสงฆ์จาก ยี่สิบแปด วัดในทวีปยุโรป ซึ่งได้เดินทางมาร่วมประชุมในนามคณะกรรมการบริหารภาคพื้นยุโรป และประกอบพิธีมุทิตาสการะอายุวัฒนมงคล แด่พระครูภาวนาพุทธิธรรม เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายบูโรส ประเทศสวีเดน โดยมีคณะสงฆ์อุบาสกอุบาสิกาและคณะกัลยาณมิตร ร่วมถวายพานดอกไม้สดโดยพร้อมเพรียงกัน นอกจากนี้ภายในงานยังได้ประกอบพิธีมุทิตาสการะ พระมหาเถระ ยี่สิบ พรรษา และพระเถระ สิบ พรรษา พระภิกษุผู้สอบผ่านปริญญาธรรม เก้า ประโยค และ หก ประโยค รวมทั้งอุบาสก อุบาสิกา เจ้าหน้าที่วัดภาคพื้นยุโรป ที่มาร่วมสร้างบารมีช่วยงานพระพุทธศาสนาในต่างแดน ตั้งแต่ ยี่สิบ ปี และ สิบ ปี ซึ่งครั้งนี้ได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระวิเทศภาวนาธรรม ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายประเทศไทย เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายบาวาเรีย สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี รองประธานภาคพื้นยุโรป พระเดชพระคุณพระวิเทศธรรมภรณ์ เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายสกอตแลนด์ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายประเทศไทย ผู้อำนวยการสำนักต่างประเทศ ได้มาร่วมกิจกรรมงานบุญในครั้งนี้ครับ ในการนี้คณะสงฆ์วัดพระธรรมกายภาคพื้นยุโรปยังได้ถวายการต้อนรับอุปถากจากทางทีมงานวัดพระธรรมกายเบเนลักซ์ พร้อมด้วยคณะกัลยาณมิตรประเทศเบลเยียม และคณะกัลยาณมิตรประเทศเนเธอร์แลนด์ ที่ได้มาร่วมกันในการประกอบปุญญกริยา อันเป็นพิธีกรรมที่เป็นสิริมงคล ถือได้ว่าเป็นการประชุมกันตาม พุทธโอวาทนะครับของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าในข้อที่ว่าหมั่นประชุมเป็นดังนี้นั่นเองครับ